คิดจะทำอะไร
กูก็จะมาเอาคืนมึงไง ที่มึงฉีกหน้ากูเมื่อกลางวัน ทำไม แต่งตัวใส่สูทขึ้นมาหน่อย มึงคิดว่ามึงแน่นักเหรอวะ กูจะทำให้มึงรู้ว่ามึงเนี่ย มันก็เป็นได้แค่ไอ้กระจอกคนเดิมเท่านั้นแหละ เฮ้ย ช่วงนี้ work from home ซะด้วย กูไม่ค่อยได้ออกแรงเลย วันนี้กูขอออกแรงหน่อยแล้วกันนะ กระทืบมัน กูบอกให้กระทืบมันไม่ได้ยินเหรอ กระทืบมันสิ
ถ้าคิดจะแตะต้องคุณพอลแล้วก็ อย่าหาว่าฉันไม่เตือน
คุณหวัง ช่วยหน่อยนะ เขาอยากออกแรงอะ
เอา
ไอ้คุณแดนพาพวกมาเล่นงานแกเหรอวะ แล้วแกเป็นอะไรมากหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นไร
โอ้ยค่อยยังชั่วหน่อย
ก็โชคดีนะครับที่พวกผมตามมาด้วย บอสครับผมว่าบอสหลบไปพักที่เพนท์เฮาส์ของคุณเคนก่อนดีกว่าไหมครับ ผมห่วงว่าพวกมันจะตามมาทำร้ายบอสอีก
ผมไม่กลัวหรอกครับ ยังไงผมก็จะอยู่ที่นี่ ที่นี่มีความหมายกับผมขนาดไหนคุณก็รู้
นี่หน้าแกไปโดนอะไรมาฮะเจ๊แดน อย่าบอกว่าไปมีเรื่องอะไรใครมาอีก
เรื่องหน้าของผมพ่อช่างมันนะครับ ผมมีเรื่องสำคัญให้พ่อช่วยมากกว่า
แกมีเรื่องสำคัญอะไรฮะเจ๊แดน
ผมอยากแต่งงานครับ
แต่งงาน
ยิ่งเร็วยิ่งดีเลยครับ
แกคิดดูให้ดีๆก่อนได้ไหมเจ๊แดน เรื่องการแต่งงานมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเว้ย จะแต่งงานทั้งทีอ่ะมันจะต้องมีผลประโยชน์อะไรกลับมาด้วย
พ่อแต่งงานต้องมีผลประโยชน์ด้วยเหรอครับ
สำหรับฉันน่ะมันต้องมีผลประโยชน์ทำไมงั้นจะแต่งงานให้โง่ไปทำไมเล่า นี่แล้วเรื่องแต่งงานเนี่ยนะแกเก็บเอาไว้ก่อนเลยนะอย่าเพิ่งเอามาคุยกับฉันตอนนี้
Bugaboo Inter